สวัสดีครับ ก็อัปเดตมีดนะครับ ถ่าก่อนนะครับ ใจเย็นๆ ช่างก็สุขภาพบ่ค่อยดีปานใด ไอครับ เลยบ่ทันได้ขัดฝัก ตัวมีดก็แล้วเบิดแล้วล่ะครับ เหลือแต่เฮ็ดฝักนะครับ สองอันนี้ก็ทรงแคม ทรงแคมอีเน็บนะครับ สองนี่ก็มีดซอย บ่แม่นสองนะครับ สามนี่ก็มีดซอยครับ พวกนี้ก็เป็นมีดครัว ซอยได้ หั่นได้ ฝักได้ครับ ท้องเต็ม สองเล่มนี่ก็เป็นมีดใช้งานหนักนะครับ 12 นิ้ว ถ่าก่อนนะครับ